สวัสดีค่ะ อยู่กับเมเปิ้ลจากช่อง Maple Story นะคะ วันนี้เมเปิ้ลก็จะมาสอนออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูปกันค่ะ พร้อมกับมาพิสูจน์ด้วยเนาะว่าถ้าเกิดเล่นฮูลาฮูปเนี่ยติดกันประมาณวันละ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที ห้า วันติดต่อกันเนี่ยจะเห็นผลจริงไหม เอวเนี่ยจะสวยขึ้นไหมแล้วเล็กลงจริงหรือเปล่านะคะอ่ะเอาอุปกรณ์มาก่อนเลย เดี๋ยวมาวัดเอวให้ดูกันนะคะ สายวัดมาแล้ว คือจริงๆเราเล่นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม วัน แต่รอบนี้ที่จะมาทำให้ดูก็คือจะมาเล่นติดต่อกันเลยนะคะ ประมาณ ห้า วัน ยี่สิบหกครึ่งนะคะ ถามว่าเมเปิลเนี่ยเล่นฮูลาฮูปมานานแค่ไหนก็บอกเลยนะคะ เล่นมานานแล้ว แต่ว่าแรกเริ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลได้นะคะ ตอนนั้น แล้วก็ตอนเริ่มเล่นเนี่ยตอนที่เริ่มเล่นนะคะ ก็คือจะเล่นประมาณสัก สิบห้า นาที แต่แบ่งเป็น สอง เซต ก็คือเซตแรก สิบห้า นาที แล้วก็พัก แล้วก็มาเล่นอีกเซตหนึ่งนะคะ สิบห้า นาที เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ชินนะคะ ก็ไซส์ฮูลาฮูปตอนนั้นที่เลือกเนี่ยจะเล็กกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ที่เห็นใหญ่นะคะ นี่เป็นไซส์ สี่ กิโล แล้วก็มีน้ำข้างในด้วยจะหนักมาก เพราะว่าเราเนี่ยเริ่มชินแล้ว ร่างกายเราเริ่มชินละ แล้วก็เลยเลือกไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ทุกคน มีแบบเบาเลย เหมือนเด็กๆเล่นเลยก็มีนะคะ สองกิโล สามกิโล สี่กิโล ใหญ่กว่านี้ก็น่าจะมีนะ รู้สึกว่าที่เห็นเนี่ยน่าจะ หกหรือแปดกิโลนี่แหละทุกคน แต่อันนี้เป็นไซส์ สี่กิโล ซึ่งสำหรับตัวเราเราว่ามันก็ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้หนักด้วย จะชอบเล่นที่แบบว่ามีน้ำข้างใน เพราะว่ามันเหมือนได้แบบว่าออกกำลังกายดีนะคะทุกคน ไม่ชอบเล่นแบบเบาๆอ่ะ มันเหมือนพอเบาๆแล้วมันแบบไม่มีตัวถ่วงอ่ะ อันนั้นเล่นไม่ได้จริงๆ ไม่รู้ทำไม <laughs> คนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ อันนี้แนะนำเลยว่าอย่าไปซื้อตามออนไลน์ ควรจะไปลองที่ช็อปจริงๆนะคะ ว่าเอออันไหนขนาดไหนเหมาะกับเรา เราเล่นแล้วเราชอบ แล้วร่างกายเราไหวนะคะ ถ้ามือใหม่อย่างที่บอกไปก็คือให้เราแบบแบบเป็นเซตก่อน สิบห้า นาที สิบห้า นาที ถ้าเกิดว่าเราเริ่มชินแล้วนะคะ ก็ค่อยพัฒนามาเล่นยิงยาวเลย ยี่สิบ นาที พอเริ่มแข็งแกร่งฝึกไปเรื่อยๆ พอ ยี่สิบ นาทีได้ปุ๊บ ค่อยขยับมาเป็น สามสิบ นาที แล้วก็ขยับมาเป็น สี่สิบ นาทีนะคะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะเริ่มที่แบบว่าเคยชิน จะได้ไม่ระบมมากฮูลาฮูปก็ช่วยบริหารช่วงเอวนะคะ ตรงนี้ช่วงเอวให้เอวคอด เอวจะได้สวยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะกลัวเรื่อง covid เนาะ เหมือนไม่ค่อยอยากจะไปที่ที่คนเยอะๆ อันเนี้ยเป็นอะไรที่ง่ายมาก คือเราสามารถเล่นอยู่กับห้องได้นะคะ หลักๆก็เลยก็คือไม่ได้เน้นเรื่องหน้าท้องมาก แต่เน้นช่วงเอวนะคะ เหมือนให้เอวของเราเนี่ยคอดลง ราคาอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ น่าจะไม่เกิน หกร้อย บาทหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไซส์นี้ไซส์เล็กกว่าก็จะถูกลงนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าชอบเป็นคนที่ชอบเล่นแบบมีน้ำข้างในอ่ะ เคยลองเล่นแบบเบาแบบที่เด็กๆเล่นอ่ะ เออเล่นไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนการเล่นนะคะ เทคนิคการเล่น แรกๆเนี่ยตอนที่เริ่มเล่นน่ะจำได้เลยตอนนั้นคือหล่นบ่อยมาก เล่นไม่เป็น แล้วก็แบบจะถอดใจแล้วอ่ะ เหมือนเล่นแล้วก็หล่นเล่นแล้วก็หล่นนะ นี่อย่าเพิ่งท้อนะ เราก็ค่อยๆเล่นไป แต่เมเปิ้ลจะถนัดขวาก็คือหมุนไปทางด้านขวา อ่ะนะคะพอเราตั้งท่าได้แล้วเราก็เริ่มที่จะแบบหันบิดนิดนึงปึ๊บแล้วก็เหวี่ยง ชุบ นี่ค่ะ ก้าวขาข้างหนึ่งมาข้างหน้าเพื่อการทรงตัว นี่แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมือใหม่นะคะคนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบพอตื่นมาอีกวันหนึ่งอะเฮ้ยเอวมันระบมอะเหมือนเอวช้ำอันนี้เป็นเรื่องปกติ นี่ค่ะก็เล่นไปบางทีจะดูมือถือไปด้วยดูซีรีส์ไปด้วยอย่างเงี้ย ได้เลยชิวๆเพลินๆนี่วันนี้วันแรกนะคะเดี๋ยวจะจับเวลาก็ถ้าเกิดวันไหนมีเวลาว่างมากเนี่ยจะเล่นสักประมาณสี่สิบนาทีแต่ถ้าเกิดวันไหนมีเวลาน้อยๆเลยขั้นต่ำจะเล่นยี่สิบนาทีนะคะอย่างวันนี้เนี่ยก็จะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันนะวันที่สอง สาม สี่วันที่ห้าเนี่ยเอวจะมีพัฒนาการยังไงบ้าง วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะคะ ก็เล่นต่อ ชุบ ก็จะใช้เวลาในการเล่นนะคะ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีต่อวันนะแต่ขั้นต่ำก็คือไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที ลองหมุนซ้ายนะ <laughs> ไม่ถนัด ย่อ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  ลงมาไม่ได้เดี๋ยวหล่น คลิปนี้เมเปิ้ลจะไม่ได้ลดอาหารนะคะทานปกติเลยแล้วก็เล่นแบบนี้จะได้แบบว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออเล่นฮูลาฮูปอย่างเงี้ยมันช่วยได้จริงไหมและเดี๋ยววันที่ห้าเนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะทุกคนฝนตกด้วยนะคะพื้นเปียกมากแต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อ เราก็จะมาเล่นฮูลาฮูปต่อเนื่องกันนะคะวันนี้เป็นวันที่ห้าที่เราเล่นติดกันมาแล้ว ชุบ ฝนตกแค่ไหนอากาศจะเป็นยังไงเราก็ไม่ย่อท้อนะคะเพื่อเอวที่สวยของเราเพื่อรูปร่างที่ดี ถ้าเราเริ่มชำนาญแล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าหมุนได้ไวขึ้นนะคะทุกคน ก็ในยุคนี้นะคะยุคที่แบบว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนการออกกำลังกายฮูลาฮูปเนี่ยนอกจากที่ปลอดภัยแล้วเนาะแล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่ประหยัดนะคะทำเองได้ที่บ้าน คือถ้าเกิดว่าพื้นที่จำกัดจำกัดอย่างในคอนโดอย่างเงี้ยก็ทำได้ หลังจากที่เราเล่นฮูลาฮูปมานะบากบั่นนะคะเล่นมาห้าวันเต็มๆแล้วทุกคนก็เล่นมาห้าวันเนี่ยวันละประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะวันนี้เราจะมาวัดผลเอวกันว่ารอบเอวเมเปิลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงกันบ้าง ชุบ มาเลยนะ นี่ จาก ยี่สิบหก ครึ่งนะคะลดไปครึ่งนิ้วเหลือ ยี่สิบหก นิ้ว ปรบมือ ได้ผลเหมือนกันนะคะทุกคนก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะคะแสดงว่าใครที่แบบว่าอยากจะเล่นฮูลาฮูปแต่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะเห็นผลจริงหรือเปล่าก็ดีอยู่นะคะเห็นไหมคะว่าเอวแบบรู้สึกว่ามีลายที่แบบเออคลอดขึ้นนะคะอันนี้เล่นมาห้าวันติดกันก็เห็นผลลัพธ์แบบนี้ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะใครที่บอกว่าอยากจะลองเล่นดูนะคะซื้อลองมาฝึกดูก็ได้อาจจะไม่ต้องบอกว่าสี่กิโลอาจจะสักสองกิโลสามกิโลก็แล้วแต่ความถนัดนะคะทุกคนคลิปนี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะว่าอันนี้คือเมเปิลเนี่ยเล่นฮูลาฮูปมาห้าวันติด ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีแต่ว่าไม่ได้ควบคุมอาหารนะคะเน้นว่าคลิปนี้ไม่ได้ควบคุมอาหารแค่เล่นฮูลาฮูปอย่างเดียวนะคะคลิปหน้าเมเปิลจะมีอะไรดีๆมาฝากกันฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย